เมาฉ่ำยำบันเทิง
เรียกว่าช็อกแล้วก็ร้องโอ้ my god ไปตามๆกันเลยค่ะ เมื่อเว็บไซต์ของช่องเจ็ดนะคะ ลงภาพนักแสดงในสังกัดทั้งชายแล้วก็หญิงทั้งหมด แต่แต่แต่งานนี้นะคะ กลับไม่ปรากฏชื่อของอั้มพัชราภา แม่เหล็กของช่องที่โลดแล่น แล้วก็สร้างตำนานในฐานะนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องเจ็ดมาตลอด ยี่สิบแปด ปีแล้วก็ทำเอาหลายคนสงสัยค่ะว่าสาวอั้มทำไมไม่ต่อสัญญา เป็นนักแสดงอิสระไร้สังกัดแล้วหรือเปล่า หลังในวงการบันเทิงตอนนี้จะเห็นว่านางเอกและพระเอกเบอร์ต้นของช่อง ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็ตาม ต่างโบยบินแล้วก็ออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ โดยการเป็นนักแสดงอิสระ รับงานได้หลากหลาย มีโอกาสได้ร่วมงานกับนักแสดงอีกหลายคนเช่นเดียวกันไม่เพียงแค่นั้นค่ะคุณผู้ชม ในวันเดียวกันเนี่ยความเห็นก็ต่างหลั่งไหลออกมาบนกระดาน หลากหลายมุมมองจากกระทู้พันทิป ไม่ว่าจะมีคนจับผิดว่าชื่อของอั้มพัชราภาเนี่ยหายไปไหน หายจากรายชื่อศิลปินในเว็บไซต์ทางการของช่องเจ็ด แล้วก็พร้อมพ่วงรายชื่อนักแสดงอีกหลายคนที่ไม่ต่อสัญญาเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นที่สาววริศถิต มุกดานรินทร์ลักษณ์ เข้มหัสวี เวียสุกลวัฒน์ นาวทิสานาถ สกายมาเรีย และจินจินนะดีใจด้วยค่ะ อยากให้เป็นอิสระนานแล้ว ขอบคุณแทนคุณอ้ำที่ช่องดูแลมาตลอด สามสิบ ปี โดยหลังจากนั้นค่ะ หลายเสียงก็แห่คอมเมนต์แล้วก็ดีใจและเป็นกำลังใจให้ ว่าพี่อ้ำเนี่ยเป็นอิสระแล้ว จะได้มีโอกาสเลือกงานที่หลากหลาย อีกคนก็บอกว่าขอบคุณช่องเจ็ดที่ดูแลอ้ำมาตลอด ยี่สิบแปด ปี และขอบคุณอ้ำที่เป็นดาวประดับช่องมาตลอดและในขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชม ถึงเรื่องนี้ก็มีคนช่วยเข้ามาชี้แจงแทน โดยบอกไว้ว่าสำหรับล่าสุดที่เป็นข่าวมาในหลายกระทู้ เนื่องจากไม่มีรูปและข้อมูลของอั้มพัชราภาในเว็บไซต์ของช่องเจ็ดแล้วล่าสุดนะคะได้รับทราบข่าวมาแล้วค่ะว่าอ้ำเนี่ยยังมีสายสัมพันธ์กับช่องเจ็ดดังเดิมทุกประการไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าสาเหตุที่ไม่มีรายชื่อในเว็บช่องเนี่ยเพราะว่าเว็บช่องนะมีการอัปเดตใหม่นักแสดงที่ปรากฏในเว็บจะต้องมีสัญญาการเป็นนักแสดงแบบลายลักษณ์อักษรกับช่องเท่านั้นในส่วนของอ้ำนะคะเป็นสัญญาใจและเป็น brand am อยู่สวยๆเหมือนเดิมปิดข่าวลือค่ะยังรับละครช่องเจ็ดเหมือนเดิมถ้าอยากรับเลือกบทเลือกผู้จัดเลือกพระเอกได้เหมือนเดิมแค่ช่องไม่มีรูปขึ้นเว็บแค่นี้ค่ะโอ้โหคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าการไม่ปรากฏชื่อของนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องเนี่ยสร้างแรงสั่นสะเทือนถูกจับตามองทุกฝีก้าวจริงๆค่ะซึ่งสำหรับเรื่องนี้นะคะคนใกล้ชิดก็ได้เปิดเผยกับทีมผู้สื่อข่าวเองว่าอ้ำเนี่ยไม่ได้มีสัญญากับทางช่องเจ็ดมานานมากแล้วอยู่ด้วยสัญญาใจส่วนข่าวลือเรื่องไม่ต่อสัญญามีมาทุกปีปีละประมาณสองรอบเลยก็ว่าได้ค่ะงานนี้ค่ะเรียกว่าคนใกล้ชิดก็ออกมาตอบแทนสาวอ้ำแล้วนะคะทุกคนหากเจอสาวอ้ำเมื่อไหร่นะคะทางเมาส์ฉ่ำยำบันเทิงเนี่ยจะพามาอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกแน่นอนค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ